เป็นไหมครับที่ท่านมีปัญหาเจ็บป่วยอ่อนๆแอดๆอยู่ตลอดเวลา เป็นคนขี้โรคนะครับ อ่อนเพลียเวียนหัวใจสั่นป่วยบ่อยนะครับ ไปพบคุณหมอที่โรงพยาบาลก็บอกว่าสุขภาพท่านแข็งแรงดีปกติดีนะครับ ซึ่งเรารู้ตัวเองใช่ไหมครับว่าร่างกายเราไม่แข็งแรงเราไม่ปกตินะฮะ ซึ่งปัญหาเนี่ยนะครับหมอให้คำจำกัดความว่าภาวะพร่องสุขภาพนะครับ ซึ่งเราจะแก้ไขปัญหาภาวะพร่องสุขภาพนะครับด้วยการกินนะครับ มีกฎทั้งหมดสี่ข้อ กฎข้อที่หนึ่ง ท่านต้องพยายามทานอาหารนะครับที่ได้จากธรรมชาติให้มากนะครับ แล้วก็พยายามเลี่ยงอาหารแปรรูป กฎข้อที่สอง พยายามลดการบริโภคเกลือน้ำตาลน้ำมันหรือของปิ้งย่างลง กฎข้อที่สาม พยายามเพิ่มปริมาณ ผักในมื้ออาหารและลดปริมาณเนื้อสัตว์ลงนะครับ เนื้อสัตว์ไม่ควรเกินร้อยละยี่สิบของอาหารแต่ละมื้อ กฎข้อสุดท้ายครับคือกฎข้อที่สี่ คือ ควรใส่ใจนะครับ หรือให้ความสำคัญกับอาหารมื้อเช้านะครับ เพราะเป็นมื้อที่สำคัญที่สุดนะครับ ควรจะทานให้มากกว่ามื้ออื่น แล้วก็พยายามทานให้หลากหลายนะครับ เพียงสี่ข้อนี้นะครับก็จะแก้ปัญหานะครับ ท่านที่มีปัญหาเอ่อเป็นคนขี้โรคนะฮะได้นะครับ ก็เอาไปลองปรับใช้กันดูครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ